สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับเบอร์เซอร์เกอร์ที่มีเวส <laughs> เดี๋ยว Whetstone อะ Whetstone ไอหยิบมา เอากระทะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเค0 บาทนะฮะผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ฮะหยิบนี้มาก่อน1แล้ว2ครับ เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้คือ โอเค ประมาณนี้เลย ไปกันเลยฮะ พอดีว่าช่วงนี้ผมกำลังหาเกมใหม่เล่นอยู่ หาเกมใหม่เล่นอยู่นะ แต่ยังแบบว่าหาเกมที่ตรงจริตกับตัวเองไม่ค่อยจะได้ งงเหมือนกัน คือเหมือนประมาณว่าเราก็แบบว่ามีแนวทางของเกมของแต่ละของตัวเองอยู่นะฮะ ก็ หรือเป็นเพราะว่าผมเล่นเกมนี้มานานถึงขนาดแบบว่าไม่รู้จะเล่นเกมอื่นเกมใดก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ หยิบนี้มาก่อนครับ1แล้วก็มีถุงมือมา ทำไมไม่รู้แต่ซื้อไว้ก่อนครับ นี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ไปกันต่อครับ เอาเป็นว่าวันนี้เล่นอะไรดี เล่นอะไรดี คือส่วนตัวผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเหมือนกันนะฮะ คือแบบ มันมีเยอะนะ ของที่จะเล่นมีเยอะ แต่พอคิดแผนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันก็จะเป็นสายที่ง่ายที่สุดที่เราจะเล่นได้นะฮะ อย่างเช่นของอย่างแรกที่จะออกมา ไม้กวาดเราก็ไม่ซื้อไว้นะเมื่อกี้ กระทะ <laughs> กระทะ ผมว่าอยากจะเล่นกระทะพิษเล่นๆ Extra Angry ฮะ มี Extra Angry ออกมา มีอิสลามไทม์มา เดี๋ยวนะ เมื่อวันก่อนผมเห็นใครเล่นอิสลามไทม์นะ น่าสนใจนะฮะ น่าสนใจ Extra Angry ก็ดี แต่ทีนี้มันก็ไม่ได้เหมาะกับกระเป๋าใบนี้สักเท่าไหร่ นอกจากเราจะมีอะไรใช้ฮิวช่วง กลางเกม อันเนี้ยเหมาะ แต่ถ้าสมมุติแบบว่าเราเล่นสายดูดเลือดแล้วเลือดเต็มตลอดเวลา ไอเนี้ยจะไม่ได้ใช้งานนะ มันจะกลายเป็นของเสีย ของเปล่าประโยชน์สักเปล่าๆนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าวันนี้อยากเล่นขวาน น้องหมา ขวานน้องหมาฮะ หยิบมาปุ๊บ ขวานน้องหมามีถุงมือมาแล้ว อันนี้ไม่เอา รีโหลดหนึ่งที ช่อง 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 กล้วย อ่ะ กล้วยมาอีก อ่ะ โอเค ขวานน้องหมา เดี๋ยวผมซื้อของเว็บหน้า แล้วนี้ขึ้นไปทำไม นี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ไปกันต่อครับ ขวานน้องหมาเล่นคู่กับอิสลามไทม์เนี่ย วันนี้เราจะเรียงกันให้ดูนะฮะ ว่า <laughs> กูบิงของเรานี่จะมีประโยชน์ขนาดไหนสำหรับสายน้องหมานะฮะ ไฟตรงข้ามฮะ มีฮีโร่ซอส กับไม้ปัดฝุ่น1อัน ไม้ปัดฝุ่น1อัน แต่เรามีโล่หนามฮะ คิดว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะ เยอะแหละ ฝ่ายตรงข้ามก็มีโล่หนามนะ แต่เราตีแรงกว่าฮะ แรงกว่า แล้วก็หยิบช่องออกมาครับ 1 รีโหลด1ทีจะว่าไปขวานผมนี่ยังไม่ได้สักอันเลยนะฮะ ยังไม่ได้สักอันเลย เอาอันนี้ออกมา 1 อันนี้ล็อกไว้ใช่ไหม ปุ๊บปั๊บ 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 เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน กูบลิง วางไว้ตรงนี้ครับ 1 และ 2 โอเค ล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้ แล้วไปกันต่อครับ น้องหมาขวานแสดงว่าเราต้องหากล่องสมบัติจะว่าไปขวานยังไม่ออกเลยนะเนี่ย ยังไม่ออกเลยครับยังหาไม่เจอเลยมีน้องกูบิงมาฮะค่อยๆค่อยๆตีไปเราค่อยๆฮิวไปปึ้งฮิว8หน่วยฮะน้องน่ารักมากน่ารักมากฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลืออยู่15หน่วย15หน่วย15หน่วย15เรียบร้อย โอเคแล้วมีลิปซอเบต ไม่เอาดิ <chuckles> คือจะทำผมเขวอีกแล้ว reload หนึ่งทีมีนี่ไงมีด2อัน เอ๊ะ ยังไง ยังไง มีดกระทะ8บาทขาย4บาท4 4บาท5บาท5บาท5บาท6บาท7บาท ไอ้นี่ก็ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเอ้ยไม่ได้ คือมันเขวฮะเขวเขวเขวอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ oil lamp อ้าวเดี๋ยวนะไปๆมาๆ oil lamp ไม่มีที่วางได้ยังไงเนี่ยอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1 2 3 4 5โอเคไปกันต่อครับ ทำไมผมซื้อไม้กวาดออกมาผมก็จะทำเป็นไม้ตะพดนะฮะไม้ตะพดเพราะว่าผมเบื่อเรื่องของน้ำแข็งมากๆเลยนะช่วงนี้เบื่อมากเล่นกันเยอะเกินเล่นเยอะมากฮะแล้วผมไม่ค่อยถนัดไงประเด็น <laughs> ไม่ค่อยถนัดการเล่นนะเอาเราตีไปครับฝ่ายตรงข้ามเลือดใน46เราค่อนข้างเสียเปรียบฮะตีเดี๋ยวนะเขาเหมือนเขามีตากะโหลกเลยไม่ใช่เหรอไม่ใช่แต่เราโดนทั้งพิษทั้งนู่นนี่นั่นนะเต็มไปหมดเลยครับ โอเคหยิบอันนี้มาครับ1 2ฮะ reload เอ้ยเวทเดี๋ยวดี เฮ้ย คือ Ripsaw มา2รอบแล้วนะฮะคือยังไงดีเมื่อกี้อุตส่าห์ประกาศว่าจะเล่นสายขวาน ยังไง นั่นน่ะสิ คืออุตส่าห์ประกาศไปแล้วฮะเอาไงดีเราอะ <chuckles> จะบอกเขวอีกแล้วเขวอีกแล้วฮะเขวอีกแล้วอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค เฮ้ยเดี๋ยว โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะมันเว้าวอนไงเว้าวอนมากฮะ Ripsaw Blade มันมา2รอบแล้วอะคือแบบผมก็เอ๊ะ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 อยู่เนี่ยแล้วแบบอุตส่าห์ประกาศจะเล่นขวานแต่ขวานยังไม่ออกมาครึ่งสักครึ่งหนึ่งเลยอะขวาน2อันฮะผมต้องมีขวาน2อันแต่มันยังไม่ออกมันเว็บที่6ที่7แล้วอะ ฝ่ายตรงข้ามฮะมีหอกอันหนึ่งริปแล้วก็ฮีโร่ long sword อันหนึ่งเรามี Ripsaw ฮะได้อยู่แล้วก็มีน้องกูบิงฮะ โอเค ได้มาแล้วคาตานะหยิบนี่เอ้า ไม่พอเหรอเนี่ยตังค์อะ ไม่พอไม่พอไม่พอไม่เป็นไรฮะนี่วางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ เกราะมาคาตานะมี โอเคเกราะมาแล้วครับ65ฝ่ายตรงข้ามเล่นชิลลี่กูเบิร์ดฮะชิลลี่กูเบิร์ดนี่ไงเราก็แบบว่ามาลบ damage เขาฮะ เขาเพิ่มมาเราลบทิ้งฮะเพิ่มมาเราลบทิ้งตอนนี้เรา damage 20เข้าไปแล้วครับ20ค่าความแม่นยำเกิน100ฮะฝ่ายตรงข้ามเหลือ80 70 ฮีทเขาก็มีเราตีไปฮะมีแวมไพร์อยู่5หน่วยครับจากตัวนี้นะเฮ้ยหายอ๋อฝ่ายตรงข้ามมีกระเทียม มีกระเทียมเราตีได้เราบวกเราฮิวได้ฮะนี่แน่เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยแล้วเอาน้องหมามาครับแล้วก็มีถุงมือออกมาครับ1 2หมาดำเดี๋ยวผมล็อกไว้ reload 1ที ล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ล็อกบลูเบอรี่เอามาไหม เอามาไว้เปิดอมตะได้แต่ถ้าไม่จะเอาไม่จะเอาถ้าจะไม่เอานะฮะถ้าจะไม่เอาก็ไม่ต้องเอามานะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ชุดเกราะผมเริ่มเกะกะ ห้องผมมันมีน้อยมาหรือยังไงเราตอนนี้เราคลีได้ฮะคลีไป24ตอนนี้เราคลีไป 46% 46% นะเราตีไป ตีไปด้วยความคลีฮะคลีไป30คลีไป30โอ้โหมันชื่นใจฮะ ชื่นใจเอานี้มาปั๊บวางไว้ตรงนี้ใส่ชุดเกราะเดี๋ยวนะใส่ชุดเกราะเหรอ ใส่ชุดเกราะเหรอไม่เอาแล้วกันนะชุดเกราะผมขายทิ้งดีกว่า <chuckles> ขายทิ้ง <chuckles> มีผมเลยขายชุดเกราะทิ้งอีกแล้ว แล้วน้องหมาจะว่าไป Forging Hammer ผมก็ไม่มีผมก็ลืมไปฮะลืมไปอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ1แล้ว2ครับแล้ว3 4สับปะรดขึ้นไม่ได้ ไม่เป็นไรไปกันต่อครับ อย่าหาช่องเพิ่มกันฮะคาตานะผมใส่แร่ได้3เม็ดนะเดี๋ยวผมจะไปหา Box of Rich มาด้วยนะครับไอ้กล่องสมบัตินะฮะตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามปิดตาเรา8หน่วยแล้วผมขายชุดเกราะทิ้ง <laughs> ขายชุดเกราะทิ้งเราตีไปฮะ60 40 60 70 70 40 50 50 60 25ไม่น่าขายเนาะ <chuckles> ไม่น่าขายทิ้งฮะหยิบนี้ออกมาครับ1แล้วก็2ฮะแล้วก็เอานี้ออกมาอันนี้ยังไม่เอา reload 1ทีเอาช่องนี้ครับ1 2โอเคนี่วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้วางนี้ สับปะรด สับปะรดครับวางไว้ตรงนี้แล้วก็ไอ้นี่คือวางไว้ตรงนี้โอเค ไปกันต่อครับ ก็ดัน ขายเกาะ <laughs> ไปตรงข้ามตัดเลือดผม 25% ครับแต่เขามีกรงเล็บนะแต่มีกูเบิร์ด2ตัวฮะค่อนข้างแรง8หน่วย8หน่วยเอาเราตีไปเราตีช้าเหรอใช่เราตีช้าฮะไปตรงข้ามเลือดเหลือ155 27 27 13โอเคคิดผิดคิดถูกเนี่ยขายชุดเกราะอีกแล้ว ขายชุดเกราะเอานี้ปั๊บวางไว้ตรงนี้ซื้อนี่มาฮะซื้ออันนี้มา1ฮะแล้วก็ล็อกน้องหมาไว้อันนี้ด้วยโอเค โอเคซึ้งอันนี้วางไว้ตรงนี้1 2สับปะรดเอาลงมาฮะนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ จะว่าไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1แล้ว2ฮะสับปะรดวางไว้ตรงนี้กล้วยออกไปลูกนึงอันนี้วางไว้ ไม่ได้ฮะตรงนี้วางไม่ได้ตรงนี้วางไม่ได้ อันนี้วางไว้ตรงนี้1 2โอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละฮะเอากล้วยวางไว้ตรงนี้ครับ1แล้ว2โอเค ไปกันต่อครับ เดี๋ยวซื้อน้องหมาตัวหนึ่งก่อน ฝ่ายตรงข้ามอะเขาเล่นสาย mana นะ แต่เขาเป็น Bloodthorn ฮะ เหมือนประมาณว่าจะมาสร้าง mana เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่เลือดเราไหลอยู่ฮะ ตอนนี้มีหนาม เราอุ๊ยฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะทันนะ เปิดอมตะทัน เอาเราตีไป ตอนนี้แวมไพร์เราขึ้น 10 หน่วยแล้ว 10 หน่วยแล้วเราตี ตี คริได้ฮะ คริได้ โอ้โห สัตว์เต็มไปหมดเลย ช่องไม่มี ช่องไม่มีฮะ ช่องไม่มี ผมเอากล้วยออกมาลูกหนึ่งก่อน 1 2 แล้ว 3 โอเค ปึ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ อะดิ ตอนนี้ผมกี่ตัวแล้ว 1 2 3 4 5 6 ครับ 12 6 72 72 เป็น 82 หน่วยนะฮะ 82 หน่วย แล้วไอเนี่ยคือยังไง <chuckles> กล้วยขึ้นไปวางไม่ได้ โอเค ไปกันต่อครับ ทำไมมันช่องมันดูแปลกๆอย่างนี้ก็ไม่รู้ฮะ ไปตรงข้ามเล่นค้อนมีดฮะ ค้อนมีด ค้อนมีดเล่นไอ้นี่ด้วยอะ เฟียสไลท์ฮะ ตอนนี้เราติดพิษอยู่ เราตีไปตรงข้ามเหลือ 101 50 50 70 40 3 เอา ดูมันดูแบบ กูบิงอีกหนึ่งตัวฮะ หยิบนี้ไว้หนึ่ง อันแมวยังไม่ต้องแล้วกันนะ รีโหลดหนึ่งที โอ้โห มาแล้ว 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 กูบิงอีกหนึ่งตัว กูบิงอีกหนึ่งตัว น้องหมา อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งครับ กูบิงวางตรงนี้หนึ่ง โอเค ไปกันต่อครับ มีดาบใหญ่อยู่ตรงนี้ คาตานะผมฮะ สุดยอดมาก แล้วไฟตรงข้ามครับ ขวานใหญ่ นี่คือสายที่ผมอยากจะเล่นนะฮะ อยากจะเล่น ดูในแวมไพร์เขาขึ้น 7 แล้วอ่ะ ของเราขึ้น 11 ฮะ 11 เขาเปิด Battle Rage ก่อน เปิด Battle Rage ก่อน เราตีไปฮะ 150 สูสี สูสี 130 120 70 90 เราฟันไป ฟันไป ถึงจะเราจะแบบว่าตีเนิบๆ แต่เราก็เก่งเว้ย วันนี้เราเก่งนะเนี่ย วันนี้เราเก่งฮะ มีแมวราคาถูกมา1ตัวฮะ นี่เห็นไหม เราซื้อทีหลังดังกว่า 31 บาท แพงจัด จัดว่าแพงนะเนี่ย แพงฮะ แพง <chuckles> 45 อ๋อ ต้องมาวางตรงนี้ ต้องมาวางตรงนี้ฮะ สับปะรดขึ้นไปวางข้างบนแล้วกัน แล้วก็กล้วยผมหาที่วางไม่ได้ เอาสิ อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้ว เอาเมื่อกี้ทำไมมันแพงอะ สับปะรดเหรอ อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ 1 แล้วก็เอากระต่ายมา รีโหลด1ที ล็อกอย่างนี้อีกเม็ดหนึ่ง แล้ว Forging Hammer ครับ <chuckles> มาแล้ว ไปกันต่อครับ ต้องคราฟน้องหมาอีกนะฮะ ไปต้องข้ามเล่นตาช่างฮะ เอียงกระเท่เล่ขนาดนี้ จัด เอาเราตีไปฮะ แวมไพร์ขึ้นมา 13 ฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะขโมยของ ขโมยของหรือเปล่า เราต้องจบให้ได้ก่อนนะ 140 10 116 120 130 90 160 60 เอ้า มันเด้งขึ้นมา มันเด้งขึ้นมา ทำไมมันถึงเด้งขึ้นมาก็ไม่รู้อ่ะ เราตีไป คลิก 50 52 58 58 58 58 ตี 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 ตีหน่อย ไม่มีสตามิน่า <laughs> <laughs> ลุ้นกันไปสิแหม เอาไงดีเอาค้อนมาก่อนเอานี้มาครับปั๊บวางไว้นี้ reload หนึ่งทีน้องกระต่ายราคาถูกอยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวนะ ไม่มีช่องให้ผมจริงเหรอ ไม่มีจริงดิ คือ มันก็เกินไปนะผมว่ามันเกินไปอ่ะ จริงเกินไปอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1 2โอเคกล้วยวางไว้ตรงนี้ครับ Fighting Hammer วางไว้ตรงนี้ สับปะรดทำไมช่องมันหลงเหลงอย่างเงี้ย reload หนึ่งที อันนี้ไม่เอาแล้วขออีกทีนึงมีช่องไหมมีน้องหมามีกูบิ้งหนึ่งตัว เอ้ย ช่องหลงเหลงเลยอะหลงเหลงมากถ้าสมมุติผมเอาโล่ออกนี่ผมน่าจะเดี้ยงไปกันต่อครับ อยากได้ช่องเพิ่มแล้วฮะไปตรงข้ามเล่นตาช่างอีกเช่นเคยครับตาช่างให้ทั้งมานาให้ทั้งไอ้นั่น regen นะฮะไปตรงข้ามเล่นตีเอาแวมไพร์ละเอาแวมไพร์เอาเราคลิไปคลิบ้างครับตอนนี้ไม่มี stamina นะเนี่ยเรากล้วยก็เอาโอ้โห ติดไม่มี stamina ไปตรงข้ามมีโล่นะฮะมีโล่มีโล่
Mm.
มีโล่เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาโล่ออก เอาโล่ออกเอากระต่ายขึ้นไปใส่1ตัวฮะเอาอันนี้ออกมากระต่ายตัวหนึ่งใส่เข้าไปฮะแล้วก็ เอากูบิงเดี๋ยวนะกูบิงจะหยิบเอามาทำไมเอาน้องหมา1ตัว reload 1ทีช่องครับช่องครับแล้วก็ขายสับปะรด1ตัวซื้อช่องมา โอเคซื้อช่องมานี้วางไว้ตรงนี้สับปะรดครับวางไว้ตรงนี้อ้าว ราคาขาดบาทหนึ่ง บาทหนึ่ง บาทหนึ่งเหรอ บาทหนึ่งบาทหนึ่ง บาทหนึ่งอันนี้วางไว้ท่านี้ท่านี้โอเค แล้วก็ กูบิง1ตัว กูบิง1ตัวน้องหมาอีก1ตัวน้องหมาอันนี้วางไว้ ช่องไม่พออะโล่อยากจะขายอยู่นะคันไม้คันมือเหลือเกินครับ อ่ะโอเควันนี้วางไว้ตรงนี้ไปกันต่อครับ
Yeah.
กระต่ายมา2ตัวตามจริงกระต่ายมาวางไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะ <laughs> ผมก็หลงไงหลง เราตีไปฮะตอนนี้แวมไพร์เอ้ยไม่ใช่ stamina ผมขึ้นมา 30% แล้วครับแวมไพร์ขึ้น14เราตีไปฮะตอนนี้โอ้โห stamina เหลือๆเลยไปตรงข้ามฮะ buff เต็มเลยไปตรงข้ามเป็น Excalibur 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 เราตีไปตีไปเราคีไป68 68 68 60 60 60ตีไม่ลง ตีไม่ลงฮะ ฮิวแรงเกิน ฮิวแรงไปนะเนี่ย Excalibur ก็ต่ายตัวที่3ตัวที่4แล้วเนี่ยเอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ครับ1แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ ไปกันต่อครับ wave ที่17ฮะ
Okay.
ฝ่ายตรงข้ามเล่นกูเบิร์ดลุง โอ้โห ความพยายามสุดยอดมากโอ้โหดูเขาได้ buff มาดูเขาได้ buff มาเอากระต่ายมาเราตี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 สู้หน่อยสู้หน่อยฝ่ายตรงข้ามเป็นลุงฮะลุงโอ้โหโดนไปทีหายไป 50% มั้งเลือดแรงเกิน แรงไปฮะแรงไปแล้วก็เรามีมานาบ้างไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีใช่ไหม reload หนึ่งทีฮะมีช่องตรงนี้1ช่องเอานี้วางไว้ตรงนี้ โอเค1 2ครับอันนี้วางไว้นี่1 2ครับแมววางไว้ตรงนี้เอาอันนี้วางไว้นี่ครับแล้วก็ นี่วางไว้นี่ สับปะรดครับวางไว้ตรงนี้ โอเค เหลือที่บ้างไหม เหลือไหม อันนี้วางครับ 1 2 3 4อ่าฮะ แล้วก็เหลือที่บ้างไหม อย่างเช่นตัวนี้หมดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ เว็บที่ 18 ครับ ความรู้สึกเหมือน เอ๊ะ มันยังไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม <chuckles> แต่วันนี้ก็โอเคนะ ถามว่าคอมก็ค่อนข้างดี แต่ปลายเกมนี่เราย่อยยับเหมือนกัน ไปตรงข้ามมาทำเราติดพิษ 80 กว่าๆแล้ว ไปตรงข้ามเลือดยัง 300 200 200 150 150 30 30 30 80 เออ โอ้โห <sighs> วันนี้เล่นได้ดีเฉยเลย งงๆฮะ <chuckles> งง งงงดูติดพิษดิ โดนอีกสัก 4 วินี่ผมตายนะเนี่ย 4 วินะฮะ 4 วิ เพราะทุกๆ 2 วิเนี่ยเขาจะทำ damage ให้นะฮะ ทำ damage 158 เลือดผมเหลือ200 ดีนะที่เราปิดจบเกมได้ฮะ แล้วแวมไพร์เราค่อนข้างดีนะ แวมไพร์ได้เยอะ ไหนลองเปิดดูซิว่าเราสามารถ heal ได้ขนาดไหนนะฮะ heal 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 max heal ไม่มีครับ แล้วก็มีตัวนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อ ปะโถ ต้องกดอันนี้ด้วยครับ แวมไพร์ heal ไป 300 หน่วยนะฮะ 300 กูบิง heal ไป 40 อุ้ย แสดงว่า กูบิงนี่อะไรนะ heal ไป 40 หน่วย น้องเขาเด้งทีละ 4 นะครับ แสดงว่าเขาเด้งเป็น 10 เลยนะ เด้งไปเป็น 10 ครั้งนะครับ กูบิงเนี่ย 1 2 3 4 5 6 แล้วไอ้ตัวนี้ก็เด้งช้าหน่อย น้องหมาเด้งช้าฮะ แล้วก็มี regen มา 14 แล้วก็กล้วยอีก8เนี่ยนะ กล้วยอ่ะ 8 หน่วย อ๋อ 4 วิ ตีกันแค่ 12 วิเองครับ แต่แวมไพร์นี่ค่อนข้างแรง ค่อนข้างแรง stamina เราโอเคฮะวันนี้ อ่ะ ไป History ครับ สัก 2 เกมแล้วกันนะฮะวันนี้ กันหนาว กันหนาวฮะ เล่นสัก 2 เกมพอ ไปตรงข้ามฮะ เล่นบลัดทอนช่วงนี้สายดูดเลือดค่อนข้างบูมฮะ ค่อนข้างบูม ดูดิแวมไพร์เขาขึ้น 20 แล้วของเรามีแค่ 15 ครับ 16 ไปตรงข้ามมี 18 เอาเราตีไป ตีไปฝ่ายตรงข้าม stamina มีปัญหา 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 ท้ายมา ท้ายมา แต่เลือดเราไหลฮะ เลือดเราไหล เลือดเราไหล เลือดเราไหลอยู่ ไหลอยู่ ไหลอยู่ Battle Rate เราขึ้นมาไหมเนี่ย ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ เราตีไม่เข้าฮะ ฝ่ายตรงข้ามเขาตี โอ้โห ดูดเลือดสิ ดูดเลือด ดูดเลือดแรง เขาดูดเลือดแรงฮะ ขออีกครั้งแล้วกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็น Dragon Knight ครับ Dragon Knight สายพิษด้วยนะประเด็น <chuckles> แล้ว โอ้โห เด้งอย่างเร็ว อ่ะ เด้งเร็วมาก อ่ะ 1 วิ 1 วิครับ cooldown 1 วิ heat ขึ้นมา 27 29 ฮะ ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะเลือดอยู่ 500 เราตีไป 600 เอ้ย 60 60 30 60 60 70 70 70 70 อ่ะ 70 ฝ่ายตรงข้าม heat ขึ้น 49 แล้วเลือด 150 150 3 โอเค โอ้โห ติดพิษด้วยนะประเด็นอะติดพิษด้วยครับแล้วยังมีมาลบ buff เราอีกนะประเด็นอะแต่ heat เขาเยอะจริงๆฮะ heat เขาเยอะจริงแสดงเขาทำ damage เราไปแล้วด้วยใช่ไหมนี่ไง Paradise Bird ฮะทำให้ของไอ้กูเบิร์ดเขาเนี่ย Dragon Knight อย่ามาเรียกกูเบิร์ดเนาะเสียศักดิ์ศรีเขาฮะ Dragon Knight cooldown 0.66 วินาทีถือว่าไวมากนะครับไวมากๆเลยแล้วก็กูบิงมัน run มันอีกแต่มันหวัง damage ไม่ได้ฮะเอาเนี่ย พอได้ดูจริงๆนะครับ damage ของเขาค่อนข้างเบานะฮะค่อนข้างเบา ผมยังมองเลยว่าถ้าสมมุติผมเล่นใส่แบบ4ตะเกียงอะ4ตะเกียงมันจะเก่งไหม เนาะเดี๋ยวไว้ลอง <chuckles> เดี๋ยวไว้ลองดูฮะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะฝ่ายตรงข้ามเล่นขวานครับวันนี้จะว่าไปวันนี้ผมไม่เห็นขวานสักอันเลยนะ ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นขวานเลยสักอันเดียว คือ ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ขวานฝ่ายตรงข้ามเปิด Battle Rage แล้วฮะแต่เขาตีค่อนข้างช้านะดู damage เขาโดนลบไปลบไปเหมือนกันลบไปฮะเราตีไป66 70 75 151ฮะเรียบร้อย วันนี้เล่นค่อนข้างชิลนะฮะชิลมากอะคาตานะชิลมากความเร็วอยู่ 0.78 ถือว่าไวนะ 0.78 ถือว่าไวฮะพอดีแวมไพร์ได้2อันถ้ามีอีกถุงมือจะเก่งกว่านี้ <chuckles> จริงแล้วก็มีโล่ด้วยนะฮะมีโล่ด้วยทำให้แบบว่าฝ่ายตรงข้ามโดนสะท้อน damage ไปค่อนข้างโอเคฮะมีน้องแมวมีน้องหมา น้องหมาไวไหม 2.3 วินาทีถือว่าไวนะฮะโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ